เสียงหัวเราะยังจดจำ ทุกถ้อยคำทักทายไม่ลืมกัน คือคุณครูผู้สร้างทางโค้งศิษย์ คือคุณครูผู้อุทิศไม่เคยหวั่น เสียสละทุ่มเททุกคืนวัน งานหนักเบาคุณครูนั้นสู้ฟันฝ่า งานประดิษฐ์งานฝีมือคืองานเด่น ใครได้เห็นชื่นชมสมคุณค่า ครูมุ่งมั่นทำด้วยใจในทุกครา ประจักษ์ตาประทับใจได้ตราตรึง ใกล้เวลาแล้วนะ จะได้พัก แต่คุณครูที่รักต้องจากลาในวันหนึ่ง เดินทางสู่ห้วงทิพย์หวนคำหนึ่ง ฝากรอยรักให้คิดถึงตราบวันนี้ ขอส่งความระลึกสู่ฟากฟ้า ให้เทวาคุ้มครองในทุกที่ เหลือไว้แต่ผลงานคุณความดี เป็นศักดิ์ศรีประดับไว้ได้จดจำ
ค่ะในโอกาสนี้ก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ ได้ร่วมส่งใจระลึกถึงพี่ชายอันเป็นที่รักของเราทุกๆคนค่ะ ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการกันต่อนะคะ